สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับอาหมวยนะคะ กับเว็บ Playboy หกหก นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาหมวยด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปจ้า มากันเลย นี่ค่ายเกมสล็อตของเราก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ายเยอะมาก ขอบอกมีครบทุกค่ายเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นค่าย PG Soft ค่ายนี้อาหมวยลองเล่นแล้วนะ คือแบบติดใจอะเพื่อนๆ คือแบบเกมมันน่าเล่นมาก แจกดีมาก เกมใหม่เข้าเยอะมากๆนะคะ และวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมพิเศษจากเฮียเลย ใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ แอดไซน์ไปที่ พี บี หกหก นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ แล้วบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้ เอ่อ เพื่อนๆจะได้เครดิต ยี่สิบ บาทฟรีๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แอดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เกมเยอะมาก แต่ว่าเกมนี้ที่อาหมวยชอบมากเลยคือนี้ พระพิฆเนศทองคำ เกมนี้เป็นเกมทำเงิน แต่ว่าโบนัสแตกดีมาก ตัวคูณให้เยอะมากค่ะ ไป เริ่มต้นนะคะ นี่ทุกคนดูสิ เบสต่ำสุดของเกมนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งบาท สูงสุดอยู่ที่ โอ้ สี่ร้อยบาท แล้วจะมาเอาแบบน้อยๆ แต่ว่ากินนานๆเนาะ เออ เอาเบสละหนึ่งบาทเนาะ เบสละหนึ่งบาทพอ หอมปากหอมคอ ไปค่ะ อันนี้ก็เออซื้อฟิวเจอร์ได้นะคะเพื่อนๆ แต่อาหมวยไม่แนะนำให้ซื้อเนาะปั่นเองอ่ะ แตกเยอะกว่า อันนี้ขอบอก สองสามทีแรกอาจจะเงียบอยู่เพื่อนไม่ต้องตกใจนะคะ อาจจะมีแบบไม่เข้าบ้างนะคะ นี่สีทอง คือเกมนี้เป็นเกมทำเงินเลยนะ อาหมวยชอบมากเกมนี้ คือดีอ่ะ อันนี้ชนะหกบาท หนึ่งบาทได้หกบาท ว้าว เคล็ดลับในการทำเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปรับเบสค่ะเพื่อนๆ เราต้องเริ่มจากเบสน้อยๆไปก่อน อุ๊ยนี่มาแล้ว เต็มจอ เนี่ยถ้าเกิดเราได้เบสเยอะอะคือแบบคูณหนักมาก ไปค่ะ เดี๋ยวเอาหมวยมาลองปรับเบสขึ้นดู ห้าบาท อ้าว คูณหนักแน่นอน วันนี้มาทำเงิน อย่าลืมนะคะเพื่อน แอดไซน์ พี บี หกหก นะ แอดไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้รับฟรี ยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้นะ ได้ไปเลยง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเลย หน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ภาพชัดสวยมากเลยเพื่อนๆ อาจจะเงียบอยู่ ไปไหนกันหมด ไม่มาให้เลยอ่ะ โอ้สิบ คือถ้ามาแบบเต็มจอนะเพื่อนๆ วันนั้นน่ะหมวยเล่นไปมันแตกแบบ โอ้โห อันนี้สะดุดนิดนึง คนเข้าเล่นเยอะ เกมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะบอกให้เพื่อนๆ ค่อยๆเล่น เล่นทีละน้อยๆ ค่อยๆปรับขึ้น แล้วก็บวกปุ๊บถอนเลยเนาะ อันนี้อาหมวยแนะนำ <laughs> ไม่ให้โลภนะคะ การพนันเนาะ เพราะว่าวันนี้พระพิฆเนศแจกไหม อุ๊ย จะมาแล้วตึ้ง สองตึ้งแล้ว อุ๊ย มาไหมอ่ะ เดี๋ยวลองลดเบสดู สามบาท ห้าบาทไม่มา เห็นไหม ปรับเบสลงเข้า มันจะเป็นแบบนี้ อยากให้ได้น้อยๆหรอ อุ๊ย ตึ้งๆแล้ว นี่สวยค่ะ ไปเลย อุ๊ย อันนี้ผู้หญิงเต็มจอเลย สิบ อืม สิบแถวสามไม่มา คิว คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่อยากปั่นเองนะคะ ซื้อฟิวเจอร์ได้นะ สำหรับค่าย PG ให้ซื้อฟิวเจอร์ได้เยอะมาก คือแทบทุกเกมเลย อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ช่วงประมาณดึกๆและช่วงประมาณเช้าสล็อตจะแตกดีมาก อันนี้ขอบอก ขอบอก คิว นี่นะคะ สิบไม่มาแถวสาม ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาหมวยด้วยนะ แล้วก็แอดไปได้เลยนะคะ มีแอดนำหน้านะคะ แอด พี บี หกหก ไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ รับไปเลย ยี่สิบ บาท เพียงบอกว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้ สุดยอด เฮียใจดีค่ะ แจก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ๊ย อ้ายมันมาก่อนปิดฉาก โอ้ ผู้หญิงมาอย่างนี้ก็สวยค่ะ Why Oh my god ยี่สิบเอ็ด บาท อืม ถ้าเราใส่เบ็ดหนักเพื่อนๆคิดดูมันจะบวกขนาดไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาหมวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนกด ไปได้เลยนะคะ แอดไซน์ พี บี หกหก มีแอดนำหน้าด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ